เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ Minecraft สอนสร้างบ้านกันอีกแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนสร้างบ้านโมเดิร์นหลังนี้เลยนะครับนะ อ่าก็จะเป็นบ้านโมเดิร์นโทนสีดำขาวหลังเล็กๆน่ารักน่ารักอีกแล้วนะครับผมนะและก่อนจะไปรับชมการสอนสร้างบ้านนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะอ่าเราก็ไปเริ่มสร้างกันได้เลยนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับเราก็วางบล็อกสีดำไปสี่บล็อกนะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วก็วางขึ้นมาอีกห้าบล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับเออด้านนี้ด้วยนะจึ๊บโอเคแล้วก็วางด้านบนอีกสี่บล็อกหนึ่ง สองแล้วก็ด้านล่างตรงนี้สาม สี่นะครับอ่าเราก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้แล้วนะครับต่อมาเราก็เอาบล็อกคอร์สนะครับวางออกมาตรงนี้อีกหกบล็อกนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับแล้วก็เลี้ยวมาด้านนี้อีกสิบบล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วจากนั้นนะครับเราก็วางออกมาตรงนี้อีกสี่บล็อกนะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับอ่าตรงนี้ด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วสามบล็อกตรงนี้นะครับเราก็วางออกมาแปดบล็อกนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเออเราก็วางออกมาเลยนะครับผมนะอ่ะจึ๊บ จึ๊บแล้วเราก็มาเริ่มทำตัวบ้านกันเลยนะครับเราก็เริ่มจากเอาบล็อกคอร์สวางขึ้นมาตรงนี้อีกสี่บล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมเออ จึ๊บ จึ๊บอ่ะตรงนี้วางขึ้นมาสองบล็อกก่อนนะครับจึ๊บจึ๊บอ่ะตรงนี้ด้วยจึ๊บจึ๊บแล้วก็วางด้านบนอีกสองบล็อกนะครับจึ๊บจึ๊บอ่ะแล้วตรงนี้ก็วางขึ้นมาสี่บล็อกจึ๊บอ่ะ โอเคตรงนี้เราก็จะมาทำเป็นห้องน้ำนะครับแล้วส่วนด้านนี้นะครับเราก็วางขึ้นมาสี่บล็อกเลยนะครับเออวางขึ้นมาสี่บล็อกเหมือนกันนะครับอ่าโอเคเราวางขึ้นมาก่อนนะครับผมนะเออแล้วมันจะมีเอ่อ หน้าต่างช่องหนึ่งนะครับเออเดี๋ยวค่อยไปทุบทีหลังเออเราวางขึ้นมาก่อนนะครับแม่เอออย่างนี้มันง่ายดีนะครับผมนะอ่ะ เจ็บ จึ๊บแล้วก็เอาบล็อกคอร์สวางขึ้นมาตรงนี้สี่บล็อกด้วยนะครับตรงมุมตรงนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับจากนั้นเราก็มากั้นห้องน้ำนะครับเออตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับโอ้โหแม่มีห้องน้ำอีกแล้วปะโถเอ้ยเออไม่มีไม่ได้นะครับห้องน้ำเนี่ยปะโถเออมันขาดไม่ได้นะครับอ่ะแล้วก็เอาบล็อกคอร์สวางออกมาตรงนี้อีกหกบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมนะอ่าแล้วก็วางเชื่อมกันตรงนี้ จึ๊บอ่ะแบบนี้เลยนะครับจากนั้นเราก็เอา slab บล็อกคอร์สนะครับวางออกมาตรงนี้อีกหกบล็อกนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับอ่ะแล้วก็วางเชื่อมตรงนี้ จึ๊บจากนั้นเราก็เอามาปิดด้านบนด้วยนะครับเออเราวางแบบนี้นะครับผมนะเออแล้วก็วางปิดไปเลยนะครับอ่า ก็ปิดด้านบนไปเลยนะครับอ่าพอเราวางปิดด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราก็มาวางแบบนี้นะเออวางอ้อมๆมาแบบนี้นะครับผมนะเออแต่ว่าด้านหลังไม่ต้องไปวางนะครับเราวางอ้อมๆด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าแบบนี้นะครับผมนะเออด้านหลังเราเหลือเอาไว้นะครับผม นะอ่ะ จึ๊บแล้วก็วางด้านล่างแบบนี้จึ๊บแล้วก็วางอีกชั้นหนึ่งนะครับนี่หลายรอบหลายขั้นตอนปะโถเอ้ย อะโดเออ หลังเล็กแต่อลังการนะครับผมเอออลังการงานสร้าง จึ๊บจึ๊บอ่ะแล้วจากนั้นนะครับผมนะตรงช่องตรงนี้เราก็เอาบล็อกไม้สนปอกเปลือกนะครับวางแบบนี้ จึ๊บ จึ๊บอ่ะ โอเคแล้วก็ตรงนี้จึ๊บจึ๊บ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นอ่าประตูทางเข้านะครับ จึ๊บแล้วก็วางต่อมาตรงนี้ด้วยนะครับอ่าจึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โหวางผิดเออไปวางทำไมตรงนี้อ่ะ จึ๊บแล้วเราก็มาใส่ประตูนะครับจึ๊บก็ใส่ประตูห้องน้ำเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ประตูทางเข้าบ้านตรงนี้จึ๊บอ่ะ แล้วก็มาใส่กระจกตรงนี้นะครับผมอ่า จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ จึ๊บจึ๊บอ่าแล้วก็กระจกห้องน้ำตรงนี้จึ๊บจึ๊บส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับเราก็นับเข้ามาสามบล็อกนะแล้วก็ทุบออกไปหกบล็อกแบบนี้นะครับอ่าจึ๊บอ่ามันก็จะเป็นอ่าหน้าต่างบานน้อยๆนะครับเออบานกำลังพอดีเลยนะอ่าตัวบ้านของเราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราก็จะมาตกแต่งด้านหน้าอีกสักนิดหนึ่งนะครับนะอ่า เราก็เริ่มจากเอาบล็อกหินมาใส่ตรงนี้ก่อนนะครับนะอ่า ก็เหลือตรงนี้เอาไว้บล็อกหนึ่งนะครับ โอเค วางอ้อมๆมาถึงตรงนี้นะครับผมตรงนี้จึ๊บอ่า แล้วก็เอาบล็อกหินมาใส่เลยนะครับโอเค จึ๊บ แล้วก็เอาใบไม้มาวางตรงนี้นะครับผมตรงที่เราเหลือเอาไว้นะจึ๊บอ่ะ แล้วก็มุมตรงนี้จึ๊บจึ๊บจึ๊บแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับกับบ้านโมเดิร์นหลังนี้ของเรานะครับนะแม่เป็นไงเออ หลังเล็กๆน่ารักน่ารักสร้างง่ายๆนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมด้วยนะครับนะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว